สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง TAMAIKOYDEE นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ใน map Anime Ranger X นะครับผม เป็น map ใหม่ของคนไทยนะครับ เป็น map แนวคล้ายๆเกม Line Ranger นะครับ ขอไม่ได้จ่ายนะ อ่า ตอนนี้เกมนี้ได้เปิด เอ เอฟ เค Chamber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ เอฟ เค เพื่อรับรางวัลได้รับเพชรได้รับตัวละครนะครับผม มีโอกาสได้ตัวละคร Secret อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้เป็น Golden Time นะครับ ได้ Reward คูณสอง ก็คือรางวัลคูณสองนั่นเองนะครับผม ก็เกมก็จะเปิดในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ทราบเวลาเปิดแน่ชัดนะครับว่าตอนไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเปิดเมื่อไหร่ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับผม ส่วนถ้าใครอยาก เอ เอฟ เค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ล่าง description เลยนะครับผม ก็สามารถกดไป เอ เอฟ เค กันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวก็กลับมาเจอกันใหม่ตอนที่เกมเปิดนะจ๊ะ เจอกันจ้า บ๊ายบายนะครับผม